เจ้าเงาะทำปลาส้มให้คุณแม่มาลัยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เพิ่งขึ้นจากคลองสดๆใหม่ๆเลยนะครับผม นี่เราจะเอาไข่มันไปทำอ่อมนะครับผม ปลายังสดๆอยู่นะครับผมตายังใสๆอยู่เลยนะครับโอ้ ตัวนี้สะอาดนะครับผม นี่ โอ้แตกครับผม อันนี้เอาทิ้งนี่ อันนี้ความขมของมัน อันนี้คือไข่ปลานะครับผมมา ทำปลาส้มให้คุณแม่มาลัยกันนะครับ เราต้องกรีดให้มันแบบ ทีๆนะครับผม มันได้เข้า ถึงเนื้อปลาแล้วปลามันจะไม่เสียนะครับผมนี่ ปลาสดๆเลยนะครับตายังใสๆอยู่เลยนะครับนี่ดูตา มา เราจะงอก็จะเอาไข่เขาไปทำเป็น กับข้าวนะครับผม เอาไข่ไปทำเป็นกับข้าวนะครับ มันก็จะ ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะครับมื้อนี้ มาดูไข่กันโอ้ไข่เยอะมาก อืม เพราะตอนนี้ปลากำลังวางไข่นะครับพอดีพี่เขาข้างๆบ้าน เขาจะไปวางกัด แล้วเขาก็ได้ปลามาครับ นี่ นี่ตรงนี้ที่มันเป็นขมๆเราก็ออกนะครับผมนี่ นี่ ไอ้ดีดำๆนี้นะครับนี่ เราออกถ้าเราไม่ออกมันก็จะขมนะครับพี่ๆนี่ เราก็ดึงออกนี่ เราทิ้งไปเลยนะครับผม แล้วอันนี้ก็คือพวงไข่ของเขานะครับนี่ นี่คือพวงไข่ของเขาแล้วเราก็เอาไปทำอ่อมไข่นะครับพี่ๆนี่ เดี๋ยวมาดูกัน นี่